กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เลขเด่นคือ หนึ่ง และเลขรองคือ สาม ปรากฏว่าเลขเด่น หนึ่ง เข้าหน่อยเฉพาะกิจล่าง หนึ่งหก นะคะ ใครสายวิ่งสายลูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ถูกรางวัล และเลขเด่นก็ยังจะเข้าอีกหน่อยหนึ่งก็คือหน่อยปกติ อันนี้คือมาทั้งบนและล่างเลยนะคะ บนคือ หนึ่งหนึ่ง และล่างคือ หนึ่งแปด ในส่วนของเลขเด่นหน่อยนี้ได้ทั้งบนและล่าง ส่วนเลขรองสาม หลุดค่ะ เลขรองไม่เข้าเลยสำหรับงวดวันนี้นะคะ หลุด เอาเรามาดูในส่วนของเลขเจาะกันบ้างนะคะ เลขเจาะที่แอดให้งวดนี้หลุดหมดเลยค่ะ ไม่เข้าเลยในส่วนกลุ่ม ในส่วนของกลุ่มเลขเจาะนะคะ หลุดหมดเลย มาดูในส่วนของเลขชุดสามตัว ก็หลุด แต่ก็หลุดแบบเสียวๆนะ ที่แอดบอกว่าหลุดแบบเสียวๆคือ แอดให้ ศูนย์หนึ่งสอง กับ สองหนึ่งสาม เพิ่นออกหน่อยปกติ สองหนึ่งหนึ่ง ผิด ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง แอดให้ แปดสองแปด ออกหน่อย วี ไอ พี คือ เก้าแปดแปด โอ้โห ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจาก สอง เป็น เก้า ก็ยังมีสิทธิ์ได้โต๊ดเนาะ อ๋อ ก็คือหลุดเหมือนกันนะคะ สรุปว่างวดนี้เลขเด่นแอดให้เข้านอยเฉพาะกิจล่าง หนึ่งหก และนอยปกติบน หนึ่งหนึ่ง กับล่าง หนึ่งแปด นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบวิ่งหรือลูดก็ดีใจด้วยนะคะ อย่างน้อยเลขเจาะก็เข้า เอ้ย เลขเจาะไม่เข้า ขอโทษค่ะ แต่เข้าเลขวิ่งก็ยังดีนะคะ ส่วนเลขรองงวดนี้คือหลุดนะคะ อย่างที่แอดบอกเป็นประจำว่าตัวเลขที่แอดให้ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็คือเอาแค่พอแบบหอมปากหอมคอเนาะช่วงนี้ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยฮานอยในงวดต่อไป ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้แนวทางของหวยฮานอยงวดต่อไปจะเป็นอย่างไรเชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น หก รอง เก้า ชุดเจาะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง และ เก้า แปด ชุดสามตัว แปด ห้า ศูนย์ แปด หก เก้า สอง หก แปด และ เจ็ด ห้า เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ